สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฟ้าใส Channel สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูง่ายๆสไตล์ฟ้าใส Channel นะคะ มื้อนี้ฟ้าใสสิพาพี่น้อง มาแกง เรียกว่าเป็นแกงแบบอีสานนะคะ แกงเลียงหมูสามชั้นเนาะ แกงเลียงหมูสามชั้น ฟ้าใสก็ได้หั่นหมูไว้เรียบร้อย แล้วก็มีบวบหอมนะคะ แล้วก็มีใบแมงลัก ใบผักอีตู่เนาะค่ะ แล้วก็ใบมะขามอ่อน พ่อบ้านบอกว่าอยากเพิ่นอยากสิซดฮ้อนๆเนาะค่ะ ซดฮ้อนๆให้มันโล่งคอจักบาทว่าซั่นซดรองคอจักบาท เครื่องปรุงเฮาก็นี่จ้ะ มีพริกแดง พริกแดงโขลกกับหอมแดง เอาแค่พอแตกๆไม่ต้องละเอียดนะคะ ถ้าเป็นพริกที่จะเอามาทำแกงไม่ต้องให้มันละเอียดเราไม่ได้ทำน้ำจิ้มไม่ต้องตำให้ละเอียด แล้วก็มีตะไคร้ที่ปลูกเองในสวนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนี่ค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างเลยจ้ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดเลยนี่ มือกล้องเราจัดการ วันนี้เรามีมือกล้อง มือกล้องคนเดิมเพิ่มเติมคือจะไม่สั่นนะคะ บ่เว้าหลายยายห่างจ้ะ อันดับแรกเราก็ใส่ตะไคร้ไปเลย เทลงไป หลังจากเทตะไคร้ลงไปแล้วก็ใส่หอมแดงกับพริกที่ตำไว้ก็ใส่ลงไปนี่จ้ะ เทลงไปเลย หลังจากนั้นฟ้าใสก็จะใส่ใบมะขามลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใส่ใบมะขามเพิ่มความเปรี้ยว ช่วงนี้ต้องกินร้อนช้อนกูนะคะทุกคน เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี ซดฮ้อนๆรองคอลงไปจ้ะมันจะสิไม่แห้ง ซดทังลงไปโลดมันจังสิไม่แห้งคอ ถ้าสิถ่ายมันเดือดก่อน เดี๋ยวฟ้าใสขอไปเอาผงปรุงรสเพิ่มเติม โอเค โอ้แข็งโป๊ะเลย แข็งโป๊ะเลยครับ หลังจากนั้นฟ้าใสก็จะใส่ โอ้
อุ้ย
ร่วง
เอี่ยมว่า
ร่วงไปแล้วครับท่าน หลังจากนั้นฟ้าใสก็จะใส่คนอไปแค่นิดหน่อย เพราะว่าเราจะปรุงรสอย่างอื่นอยู่เราใส่ไปแค่ให้มันแบบชูรสกลมกล่อมซะหน่อยนะคะทุกคน ไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะจักหน่อยมันสินัวแก่มันสิกินบ่ได้เด้อจ้าอย่าหาว่าบ่บอก <laughs> <laughs> ไปกะว่าสิซดร้อนๆลองคอมันสิกลายไปกินบ่ได้เลย มันสินัวโพด นี่จ้ะ เริ่มเดือดแล้วแม่นบ่พี่น้องบัดนี้ เริ่มเดือดแล้วเฮากะใส่หมูไปเลยจ้ะ ใส่หมูลงไปเลยบัดนี้ นี่ พอมันเดือดแล้วใส่หมูลงไป เหตุผลที่เฮาใส่หมูสามชั้น เพราะว่าหยังว่าติพี่น้อง เฮาบ่ต้องคน เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน เหตุผลที่ใช้หมูสามชั้น เพราะว่าเราจะบ่ให้มันแข็งเกินไป แล้วแต่คนมักจ้ะ บางคนก็แกงเป็นหมูสับ หมูชิ้น เนื้อแดง หรือว่าเป็นกระดูกอ่อน แล้วแต่จ้ะ แล้วแต่เนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันหายากเนาะ เฮาเลือกบ่ค่อยได้เนาะ แต่ฟ้าใสก็เลือกเอาเป็นหมูสามชั้น เพราะว่าหมูสามชั้นเวลาเราแกงแล้วมันจะไม่แข็งกระด้าง มันสิบ่แข็งจ้ะ มันสินุ่มๆ เพราะว่ามันมีไขมันด้วยเนาะ เราจะตัดเลี่ยนไปด้วยใบมะขามอ่อน เพราะว่าถ้าเราใส่ใบมะขามอ่อนลงไปนำ มันสิไปตัดเลี่ยนค่ะ มันสิออกเปรี้ยวนิดๆ แล้วมันสิเฮ็ดให้เฮาแบบ เวลาเฮากินมันสิโล่งคอจ้ะ ช่วงนี้ต้องกินเน้นกินร้อน ตอนนี้หม้อเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดือดเลยจ้ะ น้ำใบมะขามก็ออกแล้ว อันนี้เราก็เทเครื่องปรุงรสที่เหลือลงไปจ้ะ ทั้งเกลือทั้งใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งจ้ะ ฟ้าใสจะใส่น้ำตาลนิดหน่อย ฟ้าใสใส่น้ำตาลนิดหน่อยนี่จ้ะ น้ำตาลมะพร้าว หอมหอมพี่น้อง หอมอีหลี จะให้มีรสหวานนิดนึง ตัดกับรสเปรี้ยว เวลากินไปมันจะได้แบบกลมกล่อมคล่องคอ ตอนนี้คนได้แล้ว เพราะว่าหม้อเดือดแล้ว เราใส่ลงไป เราใส่เนื้อหมู เราใส่หมูสามชั้นลงไปสักพักหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะคนได้ เพราะว่าหมูมันลงไปอยู่ในน้ำเดือดจนมันสุกแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็คนได้เลย เฮาสิแกงอีสาน แกงแบบแกงบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิขาดบ่ได้ก็ หนังเรื่องหนึ่งจะขาดพระเอกหรือนางเอกไปมันก็สิบ่ม่วนเด้เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นนางเอกจ้ะเนี่ย ใส่นางเอกนัวๆลงไป นี่จ้ะ น้ำปลาร้านัวๆนี่นะคะ เทลงไปเลยนี่ ใส่ลงไป โอ้ หอมห่วยๆ ใส่ลงมาเรียบร้อยแล้วจะทำการชิมนะคะบัดนี้ เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนเล็กๆมาตักชิมเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะคะ รอสักครู่ นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวฟ้าใสซิมมึงก่อน รสชาติเป๊ะเวอร์ ใส่นี่ลงไปจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาลงไปตัดอีกสักนิดนึง กลมกล่อมแล้วทีนี้ หลังจากนี้ก็บ่รอช้าเลยจ้ะบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปเลย ใส่หมากบวบหอมลงไป ใส่บวบหอมลงไป บวบหอมๆจ้ะ โอ้ยอยากเอาไปแกงแซนอยากเอาไปใส่อ่อมกบเด้แต่มันหอม หมากบวบ ถ้าให้หมากบวบป้าใส่สิบ่ให้หมากบวบมันแบบ ฟ้าใสจะบอกเคล็ดลับของฟ้าใสนะคะ เราจะไม่ให้บวบมันสุกเกินไปนะพี่น้อง เพราะว่ากว่าที่น้ำแกงมันจะเย็นน่ะ พอบวบมันไปอยู่ในหม้อใช่ไหมคะ หลังจากที่เราปิดแก๊สแล้วอ่ะเราบ่ต้องให้หมากบวบมันถึงกับเปื่อยแห้งจ้ะ เพราะว่าเพื่อมันสิเบิดความร้อนน่ะ บวบมันก็ยังสิสุกต่อไปได้อีกนะจ๊ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะให้มันยังเขียวๆอยู่ พอเราปรุงไปพอเราปรุงหม้อลงเนาะ เราปิดแก๊สแล้ว มันก็ยังจะทำการสุกต่อไปได้อีก เพราะว่าด้วยความร้อนจัดของน้ำแกงนี่ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เดือดสักพักนึง ตอนนี้อร่อยแล้ว เลิศมาก นี่จ้ะพี่น้อง หมกบวบมันเริ่มเนี่ย เห็นบ่หมกบวบมันเริ่มสุกแล้ว ตอนนี้หมกบวบมันเริ่มสุกแน่แล้วเนี่ย พอบวบมันเริ่มสุกแล้วบัดนี้เราก็ใส่อันนี้ได้เลยจ้ะ เราจะมาใส่ผักอีตู่เลยจ้ะบัดนี้ แล้วถ่าเดือดจักหน่อยก่อน มาจ้ะบัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายใส่ลงไปเลย นี่ ผักอีตู่อันฟ้าใสหูดเอาดอกมานำจ้ะ มันจั่งหอม เพิ่มความหอมลงไปอีก ความกลมกล่อม ความหอม ความแซ่บลงไปอีก นี่ คนเลยบัดนี้ มันสิหอมห่วยๆเลยพี่น้อง หอมขนาด ถ้าผู้ใดมักอยากใส่ข้าวเหลือง บ้านเฮาเอิ้นข้าวเหลือง ก็คือข้าวเหลืองในที่นี้ก็คือ ข้าวเหนียวที่นำไปคั่วให้เหมือนข้าวคั่ว แต่ไม่ถึงกับบ่ให้มันดำส่ำข้าวคั่วนะพี่น้อง คั่วพอมันเหลือง แล้วก็เอาไปตำ แล้วบางคนเขาเจ้าก็สิใส่ไปพร้อมเลย แต่ว่าฟ้าใสจะใส่ตอนที่ตักใส่ถ้วยแล้วก็คือโรยไปเลย กลิ่นมันจะไม่หายไปไหนเลย มันจะหอมนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แค่นี้ นี่ เป็นอันว่าแล้วล่ะ เด้อจ้ะพี่น้อง เอาถ้วยมาตัก เอาผู้ละถ้วย ผู้ละถ้วยเด้อจ้ะ ไปกินเด้อจ้า เช่นเคยเราจะไปจิ้มกับข้าวเหนียว วันนี้เราก็มีข้าวสวย เราหุงข้าวสวยทุกวันนะคะ พ่อบ้านกินข้าวสวยนะคะ เขาไม่กินข้าวเหนียวเนาะ มีแต่ฟ้าใสกินข้าวเหนียว โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าใสด้วยนะคะ ทำกินง่ายๆ สไตล์ฟ้าใสชาแนลนะคะ แนวใดมันยากฟ้าใสบ่เฮ็ด ฟ้าใสสิเฮ็ดแต่แนวง่ายๆจ้ะพี่น้อง เมนูนี้อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจฟ้าใสนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคน ขอลาไปกับแกงเลียงหมูสามชั้น สวัสดีค่ะทุกคน